น้องวันทานาคาปาริจิต มาสถิตมงคลเจริญศรี สุขสวัสดิ์ด้วยมหาบารมี ร้อยวจีถ้อยคำอันโสภา ขออัญเชิญเทพเทวาผู้ศักดิ์สิทธิ์ น้อมดวงจิตกายใจอันมั่นหมาย ป้องกันเหตุเพศภัยอันตราย น้อมถวายร่ายรำงามวิไล อิมินาสการเรนะ ชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะโมนาโค อิริยเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
วันนี้ทำมื้อเช้าเป็น French toast ค่ะ ได้ไอเดียมาจากแอป Lemon แปดอีกแล้ว
อ่าประกาศถึงท่านที่มาร่วมงานนะครับ ไม่อนุญาตให้นั่งบนก้อนเมฆนะครับ อ่าประชาชนทุกท่านครับ
เริกดิถีข้าขอบูชาด้วยมหาบุญญาเดชะบารมี สถิตในแดนถิ่นแผ่นธานี บาดาลสุขีเกษมสีร่มเย็นเหล่าบริวารหายห่างลำเค็น ดูแลดังเห็นแสงทองแดงธรรม องค์ปู่ปาริจิตผู้ดูแลหนุนนำคุ้มครองครองธรรมนำทางแสงงาม ด้วยบารมีปู่ปาริจิต งามดังเนรมิตใครเห็นชื่นใจ มีกายส่องแสงสีทองอำไพ งดงามสดใสพร้อมด้วยบุญญา เจ็ดกายวาวประกายสีเจิดจ้า นับเป็นบุญตาผู้มาแลเห็นแผ่รัศมีคุ้มทั่วบริเวณ ทุกภัยลำเค็ญไม่มาราวี หากใครมาขอพรสมดัง ธูปเทียนพานตั้งมาลาดอกไม้ ยกขึ้นกล่าวขออธิษฐานด้วยใจ สำเร็จดังหมายตั้งใจล้นเหลือ เราลูกศิษย์ทั้งหลายเชื่อถือต่างก็พานมมือกล่าวสาธุการ ขอวิงวอนเคียงคู่ลูกหลาน ตั้งจิตกราบกา ร บันดาลสุขเกษม ร่มเย็น เสียรากา ไม้วันนกยังเกสี สมสดุดีสิทธิโยชัยชยามงคล สุวิมล เกิดผลสว่างราศี นิธิพรชัยศรีบารมีนาคาสง่าแพ้ไกล ของข้าใด น้อมใจยกยอเธอทู นาคาในตระกูลปกสีปกนำคำสู่อยู่สราน วงคาถา ที่ตั้งบ้านจำปาดง เมืองสกลนครเชิญมาขอพรดังใจหมายมัน น้อมบูชาทาน ปู่ปาริจิต สถิตณแดนไกลไกลของข้าทั้งหลายได้ทรงเพิงเจริญศรีสุขีเลิงเพิงเขาเดานาอธิษฐานขอพรสมพรสมปรารถนาบารมีนาคาผู้มานำสู่
รำสวยมากเลยนะครับผม ลุงให้รางวัลนะครับผม รำสวย
ถ่ายใกล้ๆเลยครับ
น้องปอนได้สวยมาก น่าจะเป็นคุณแม่นะ
นึกว่าพวกฝืน
อ๋อเดี๋ยวเราเข้าไปคุยนะครับผม อ่ะมาคุยหน่อยครับผม มาคุยทางนี้หน่อยครับผม เราจะคุยกับนางรำนะครับว่ามาจากไหนเอ่ย
อยู่ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้ครับ
เนี่ยตรงร่มๆเนี่ยตรงร่มๆ
เลยค่ะ
มาใกล้ๆกล้องครับ
นี่ค่ะมาใกล้ๆ
อ่ะถามเลยครับหนึ่งถามเลย
มานี่กล้องมา
ค้างด้วยครับ
เรียนวัด แนะนำตัวหน่อยครับน้อง
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ ชื่อจริงอรไทยแสงเมืองค่ะ
หอม
จากที่ไหนเอ่ย
มาจากบ้านหนองแวงน้อยอำเภอเจริญศิลป์
แล้วก็เรียนที่ไหน
เรียนที่ กุดเรือคำพิทยาคารค่ะ
อ๋อตรงนี้นี่เอง
อยู่มอะไรแล้วนะ
ม หกค่ะก็จะจบแล้ว
อ๋อ
มารำขอพรหรืออะไรคะ
มารำถวายท่านปู่ค่ะ
อ๋อ อ๋อใช่ ก็คือม หกเนาะ โอเค ฝึกรำมานานหรือยังครับน้อง
ก็ เคยไปแข่งรำตอนป ห้า
อ๋อ
แล้วก็มาเริ่มรำบวงสรวงตอนอายุ สิบสี่ ค่ะ
อืม
พอดีรับงานบวง
แรงบันดาลใจที่ให้เรามีความรู้สึกอยากรำบวงสรวงองค์ปู่นี่คือเริ่มจากไหนครับ
ก็ เกิดจากการที่หลวงลุงหนูท่านบวชเป็นพระ แล้วท่านจ้างนางรำไปรำบวงสรวง หนูเห็นว่าแบบเขารำสวยแบบมีคนดูเยอะ หนูก็เลยอยากรำบ้าง
โอเค โอเค
แล้วแล้วรู้สึกยังไงบ้างไหมเวลาเราเรามีโอกาสได้รำบวงสรวงด้วยตัวเราเอง
รู้สึกภูมิใจแล้วก็มีความสุข
ฝึกเองหรือว่ามีคนสอนครับ
ก็ฝึกดูตาม YouTube แล้วก็รำตามเขาไป
อืม โอเค
พรสวรรค์
แล้วเพลงที่รำเมื่อสักครู่เนี้ย
เรียนรู้ด้วยตัวเอง
ไปได้มาจากไหน
ก็ค้นหาใน YouTube
แสดงว่าเพิ่งฝึกใช่ไหมเพลงนี้
เพลงนี้แบบเพลงปู่ปาริจิตเพิ่งรำครั้งแรกค่ะ
อ๋อครั้งแรกเพราะว่าเพลงเขาเพิ่งแต่งครั้งแรก
อ๋อ โอเค ครับโอเคครับโอเคครับผมครับผมขอบคุณครับ ครับพอแล้วครับ
ก็มาจากโรงเรียนกุดเรือชื่ออะไรนะคำนี่นะคะ
ชื่อเมย์ค่ะ
ชื่อน้องเมย์
โอ้ชื่อ ชื่อดีชื่อดี
จังหวัดสกลนคร
มีแต่คนสวยๆชื่อ
เรานี่เองเนาะ
ถ้าหากว่าพี่น้องเฮา
โอ้บอกว่าถูกน้องเอ่อชื่อน้องเมย์นี่โอ้โหชื่อดีเลยนะครับนี่
ชื่อดีชื่อดีชื่อดี
คนนี้เชียร์เป็นพิเศษเลย
ชื่อเมย์สวย
<laughs> พี่หนึ่งเชียร์เป็นพิเศษเลยนะครับผม
อยากติดต่อน้องมาลำนี่ เออ มีคนติดต่อ ติดต่อได้ทางไหนเนาะ
อ่า
ติดต่อได้ทาง Facebook หรือไม่ก็เบอร์โทรแม่ค่ะ
อ่า
ศูนย์เก้าแปด หกสี่เจ็ด สองเจ็ดหนึ่งหนึ่งค่ะ
อืม
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปด หกสี่เจ็ด สองเจ็ดหนึ่งหนึ่งค่ะ
โอเคครับ
คุณแม่ใช่ไหมครับคนนั้นคุณแม่
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงนี้ก่อนนะโอ้นี่คุณแม่เหรอ คุณแม่ยังไม่แก่เลยนะครับผม คุณแม่ยังไม่
หน้าเหมือนกันยังไง
หน้าเหมือนกันเลยนะครับ
ชื่อโอ้ประมาณ
โอ้ครับ
ผมกาลสินธุ์นะครับผมไม่เอานะครับ
เอาละครับ
โอเคโอ้โห เขาให้นางรำล่มนะไม่ใช่
อ่ะมาประกาศเด้อ
จบแล้วลุง
บริการเต็มที่เลยครับโอเคนะครับ
โอเคนะครับโอเคครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในช่องของที
ที่จะประกาศนะครับผลรางวัลนะครับยูทูบเบอร์แต่งตัวที่ฮาที่สุดในงานนะครับ
ซี Channel นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ สินค้าในเครือของมนโอมโฮมซับนะครับไม่ว่าจะเป็น
ขอเรียนเชิญนะครับยูทูบเบอร์ท่านนะครับที่คิดว่าตัวเองนะครับมีลุ้นนะครับ
ทีบีสกินทีบีคอฟฟี่ทีบีโกโก้เสื้อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ สนใจก็สามารถ
กรุณาเรียนเชิญที่หน้าเวทีณ
สั่งได้ที่เบอร์โทรศูนย์หก
บัดนี้นะครับ
สอง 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 หนึ่ง แปด แปด เก้า สอง แล้วก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ สิบเอ็ดที
รางวัลที่หนึ่งนะครับจะได้รับเงินรางวัลนะครับสองพันบาทนะครับ
โออาร์ หนึ่งเก้าหกเจ็ดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงนี้ก่อนนะครับผม
ส่วนรางวัลที่สองนะครับจะได้รับรางวัลนะครับ
บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย
หนึ่งพัน บาทนะครับส่วน